สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเขียนสถานการณ์การบวกลบคูณหารสองขั้นตอนนะคะอ่าเริ่มเลยเนาะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง เขากำหนด เมื่อวานนี้ขายกระดาษได้เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท วันนี้เก็บกระดาษขาย ได้สามสิบกิโลกรัม เขาบอกว่าเมื่อวานและวันนี้ ขายกระดาษได้เงินรวมกัน สามร้อยแปดสิบห้าบาท สถานการณ์นี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง จากสถานการณ์นะ เขา ขายกระดาษของเมื่อวานและวันนี้ได้เงินรวมกันสามร้อยแปดสิบห้าบาท เขาได้เงินรวมกันสามร้อยแปดสิบห้าบาท เขียนมาก่อนเลยค่ะ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้าบาท หลังจากนั้นเราไปดูว่าที่เขากำหนดมาเขากำหนดอะไรบ้าง ขายกระดาษของเมื่อวานกับวันนี้ ขายกระดาษเมื่อวานรวมกับวันนี้ ดังนั้น ขายกระดาษ เมื่อวาน เอามารวมกับ ขายกระดาษวันนี้ ดังนั้นเรารู้หรือยังคะว่าขายกระดาษเมื่อวานได้เท่าไหร่ ถ้าโจทย์บอกแล้ว เราก็สามารถเขียนได้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นของเมื่อวาน ส่วนวันนี้ขายได้สามสิบกิโลกรัม ได้สามสิบกิโลกรัม ยังไม่ได้ขยับไปเป็นบาทเลยนะลูก เพราะว่าขายขายกระดาษเมื่อวานอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นบาทได้แล้ว บวกขายกระดาษวันนี้เราจะต้อง ทำให้กระดาษของวันนี้ไปเป็นจำนวนเงินซะก่อน เขาขายได้สามสิบกิโลกรัม ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เขาขายได้สามสิบกิโลกรัม เปลี่ยนเป็นเงินแล้วได้กี่บาท ดูที่ตารางรับซื้อค่ะ ตารางรับซื้อข้อมูลนี้บอกว่า กระดาษ ขายได้กิโลกรัมละ เจ็ดบาท ดังนั้นเราขายสามสิบกิโลกรัม กิโลกรัมละเจ็ดบาท เราจะต้อง นำมา คูณกันก่อน คูณกัน คูณกันก่อนเพื่อที่จะค่อยเอาไปบวกกับเงินที่ขายได้เมื่อวาน นี้ ในเมื่อเราจำเป็นจะต้องหาว่ากระดาษของวันเนี้ยได้เท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องคูณกันก่อน ดังนั้นเราใส่วงเล็บให้เขาค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ใหม่อีกที ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวกวงเล็บเปิด สามสิบ คูณเจ็ด วงเล็บปิด เท่ากับขายได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า โอเค นี่คือสถานการณ์ของการบวกลบคูณหารหลักคนสองขั้นตอน ลองดูตัวอย่างถัดไปนะคะ อ่ะ ตัวอย่างถัดไป ขุนขายขนมได้หกกล่อง กล่องละสิบห้าบาท ย่าให้เงินอีกสองร้อยห้าสิบบาท ขุนได้เงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบบาท ขุนได้เงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบบาท เงินที่ขุนได้ได้มาจากไหนบ้าง ได้มาจากการขายขนม หกกล่องกล่องละสิบห้าบาท กับในส่วนที่ย่าให้อีก สองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์นี้กันนะคะ อ่ะ เรารู้แล้วว่าย่าให้มา สองร้อยห้าสิบ แต่เราย้อนกลับไปดูว่าเขาขายขนมหกกล่อง กล่องละสิบห้าบาท เราก็จะต้องคำนวณก่อนค่ะว่า รวมแล้วเขาขายได้เท่าไหร่ รวมแล้วเขาขายได้ หก กล่อง กล่องละ สิบห้า บาท ทำยังไงถึงจะรู้คะว่าเขาขายได้รวมแล้วเท่าไหร่ ก็คือเอาหกกล่องมาคูณกับสิบห้าบาทนั่นเอง ใครเป็นตัวตั้งระหว่างหกกล่องกับสิบห้าบาท อ่า กี่กลุ่มของอะไร ให้ใช้ประโยคนี้ในการช่วยค่ะ ว่าเราจะเอาเลขอะไรมาก่อน กี่กลุ่มของอะไร ขุนขายขนมไปกี่กลุ่ม ขุนขายขนมไปหกกลุ่มใช่ไหม กลุ่มละสิบห้าบาท ดังนั้นให้หกคูณสิบห้า เมื่อเราบอกว่าเราต้องหาจำนวนเงินของขุนก่อน ถึงจะเอาไปรวมกับเงินที่ย่าให้ ดังนั้นจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้ก่อน เพราะเราคำนวณเงินจากค่าขนมขุนก่อนนะคะ ส่วนย่าให้มาอีก สองร้อยห้าสิบ ย่าให้มาเอามาบวกกัน สองร้อยห้าสิบ จะได้เงินทั้งหมดเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ บาท จากสถานการณ์นี้เขียนเป็นแบบอื่นได้อีกไหมคะ จริงๆแล้วสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันด้วยก็คือ ถ้าย่าให้เงินมา สองร้อยห้าสิบ บวก ขายขนมได้เท่าไหร่ หกคูณสิบห้า เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เขียนแบบนี้ถูกไหม ถูกเหมือนกัน แบบนี้ถูกไหม ถูกเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่า ในการบวก ตัวตั้งและตัวบวกสามารถสลับตำแหน่งกันได้ จะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากัน และความหมายก็ไม่ได้เปลี่ยนไปด้วย โอเคไหมคะ อ่า ตัวอย่างถัดไป ข้อสอง คุณครูมีดินสอ สามสิบหก แท่ง ซื้อดินสอมาเพิ่ม แปด กล่อง กล่องละ สิบ แท่ง ครูมีดินสอทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แท่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ สถานการณ์บอกว่าครูมีดินสอทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แท่ง ดังนั้นก่อนหน้านั้นครูมีดินสอเท่าไหร่ เดิมทีครูมี สามสิบหก แท่ง สามสิบหก แล้วครูซื้อมาเพิ่ม เอามาบวก ครูซื้อมาเพิ่ม แต่ครูซื้อแบบไหนมา ซื้อแบบกล่อง โดยในแต่ละกล่องมี สิบ แท่ง ดังนั้นจะต้องหาก่อนว่า แปด กล่องกับกล่องละ สิบ แท่งอ่ะ คิดเป็นกี่แท่ง ดังนั้นก็จะต้องคิดก่อนว่า แปด กล่อง กล่องละ สิบ แท่ง มีค่าเท่ากับกี่แท่ง ก็นำ แปด คูณ สิบ แท่ง เท่ากับ แปด คูณ สิบ เราไปบวก สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก แท่ง โอเคไหมคะ โอเค สถานการณ์ถัดไปนะลูก สถานการณ์ถัดไปแม่ซื้อแอปเปิลเก้าผล ราคาผลละ สิบสาม บาท ซื้อมะม่วง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท แม่จ่ายค่าแอปเปิลและมะม่วงเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบเก้า บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร แม่ไปซื้ออะไรบ้าง แม่ไปซื้อแอปเปิลเก้าผล ผลละ สิบสาม บาท ดังนั้นแม่ต้องจ่ายค่าแอปเปิลและค่ามะม่วง ในที่นี้เรารู้แล้วว่าค่ามะม่วง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท ดังนั้นก่อนอื่นเราไปหาเลยว่าแอปเปิลทั้งหมดที่แม่ซื้อเป็นเงินกี่บาท แม่ซื้อแอปเปิลเก้าผล ผลละ สิบสาม บาท เก้าคูณสิบสาม และซื้อมะม่วงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท เท่ากับแม่จ่ายเงินซื้อมะม่วงและแอปเปิลไป สองร้อยห้าสิบเก้า บาท พอได้ไหมคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ อันนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนึงนะลูก ตัวอย่างถัดไปออมสินมีเงินสองร้อยสามสิบสี่บาท แก้วตามีเงินน้อยกว่าออมสินสามสิบบาท แก้วตา และ ออมสินมีเงินรวมกัน สี่ร้อย สามสิบแปดบาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ในสถานการณ์มีใครบ้าง มีออมสิน และมีแก้วตา มีเงินของออมสิน มีเงินของแก้วตา ทั้งสองมีเงินรวมกันเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสาม บาท โอเค เรารู้เงินใครบ้างคะ เรารู้เงินออมสิน ดังนั้น เราสามารถเขียนเงินออมสินได้ก่อน สี่ สองร้อยสามสิบสี่ บาท บวกด้วยเงินของแก้วตา แก้วตามีเงินเท่าไหร่ เขาไม่ได้บอกว่าแก้วตามีเงินเท่าไหร่ เขาบอกว่าแก้วตามีน้อยกว่าออมสิน สามสิบบาท ดังนั้นเราจะต้องคำนวณหาเงินของแก้วตาก่อน เงินของแก้วตามีน้อยกว่าออมสิน สามสิบบาท เห็นไหมคะ ลองดูจากบาร์นี้ก็ได้ เงินของแก้วตามีน้อยกว่าออมสิน สามสิบบาท ดังนั้นถ้าเราจะหาเงินของแก้วตา เราก็หาได้โดยการนำเงินของออมสิน ลบด้วย ส่วนที่น้อยกว่าก็คือ สามสิบ บาท เราถึงจะรู้ว่าเป็นเงินของแก้วตา ดังนั้นก่อนที่จะนำเงินของออมสินกับแก้วตาบวกกัน เราก็ หาเงินของแก้วตาก่อน หาเงินของแก้วตาก่อน ดังนั้นเงินของแก้วตาจะต้องมีวงเล็บด้วย สามสิบ บาท เมื่อรวมกันแล้วเขามีเงินรวมกันอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด บาท แบบนี้ค่ะ ได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ อ่า ตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไป ถ้าพ่อเก็บข้าวโพดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ฝัก ทำเป็นมัด มัดละสามฝัก ขายข้าวโพดมัดละ ยี่สิบ บาท ได้เงินทั้งหมด <coughs> หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่านจากสถานการณ์ พ่อไปทำอะไร พ่อไปเก็บข้าวโพด ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามฝัก แล้วเอามาทำเป็นมัด มัดละสามฝัก พอ พอมันเป็นมัดมัดละสามฝักเนี่ย ก็นำมันไปขาย นำข้าวโพดไปขาย โดยขายมัดละยี่สิบบาท ได้เงินหนึ่ง ได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาท ดังนั้นก่อนที่จะได้เงิน พ่อไปทำอะไรก่อน พ่อไปเก็บข้าวโพดก่อน เก็บมาได้หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท เอามาทำเป็นมัด มัดละสามฝัก แสดงว่าแต่ละมัดเนี่ยเท่าๆกันถูกไหมคะ มัดละสามฝัก ดังนั้น เราเอามามัดมัดละสามฝักเท่าๆกัน นำมาหารด้วยสามก่อน เมื่อได้จำนวนมัดทั้งหมดแล้วเอาไปขาย โดยขายมัดละยี่สิบ แสดงว่าทุกมัดเนี่ยเท่าๆกัน ขายมัดละยี่สิบ คูณยี่สิบ ได้เงินทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท โอเคไหมคะ ค่อยๆ ค่อยๆคิดวิเคราะห์ พิจารณาสถานการณ์ดีๆนะลูก ค่อยๆช้าๆ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ลุงเลี้ยงเป็ด ห้าสิบหก ตัว เลี้ยงเป็ดน้อยกว่าเลี้ยงไก่ ยี่สิบ ตัว ลุงเลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์นี้เขานำเป็ดและไก่มารวมกัน ถูกไหมคะ เป็ดและไก่มารวมกัน เป็ดรู้แล้ว เขาให้มาแล้ว สถานการณ์นี้กำหนดมาแล้วว่า เป็ด ห้าสิบหก ตัว ใช่ไหมคะ เป็ด ห้าสิบหก ตัว ไก่ยังไม่ได้กำหนด ดังนั้น เป็ดเรารู้แล้ว เราเขียนได้เลย เป็ดเขารวมกับไก่ บวกกับไก่ ไก่รู้หรือยัง ไก่ยังไม่รู้ เขาบอกว่าเลี้ยงเป็ดน้อยกว่าไก่ ยี่สิบ ตัว แสดงว่าไก่มากกว่า เป็ด ถูกไหมคะ มากกว่าเป็ดกี่ตัว เขาบอกว่าเป็ดน้อยกว่าไก่ ยี่สิบ ตัว แสดงว่าไก่ก็ต้องมากกว่าเป็ด ยี่สิบ ตัวเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ไก่ว่าไก่มีกี่ตัว เราก็นำเป็ดมารวมกับจำนวนที่มากกว่าคือ ยี่สิบ ใส่วงเล็บให้ไก่ ห้าสิบหก บวกมากกว่า ยี่สิบ ตัว เมื่อรวมกันแล้วจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะ <coughs> ข้อสอง ครูมีลูกอม สามร้อยห้าสิบ เม็ด แบ่งลูกอมทั้งหมดให้ต้นกล้า ขุน ใบบัว ออมสิน และแก้วตาคนละเท่าๆกัน ออมสินนำลูกอมมาแบ่งให้น้อง สามสิบ เม็ด ออมสินเหลือลูกอม สี่สิบ เม็ด สถานการณ์นี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เขาถามถึง อันนี้ประโยคคำถาม เขาถามถึงว่าออมสินเหลือลูกอมสี่ เอ่อ สี่สิบ เม็ด ดังนั้น ออมสินเหลือลูกอม สี่สิบ เม็ดเนี่ยจะเท่ากับ สี่สิบ ดังนั้นเราก็จะต้องไปเริ่มที่นู่นเลย ออมสินเลยว่าก่อนหน้านั้นน่ะออมสินมีลูกอมอยู่เท่าไหร่ ก่อนหน้านั้นน่ะออมสินไม่มีลูกอม แต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาแบ่งให้ เขาแบ่งให้ออมสินต้นกล้าขุนใบบัวและแก้วตาคนละเท่าๆกัน ดังนั้นคุณครูมีออม คุณครูมีลูกอม สามร้อยห้าสิบ เม็ดเนี่ย คุณครูแบ่งให้ต้นกล้าขุนใบบัวออมสินและแก้วตาคนละเท่าๆกัน แบ่งคนละเท่าๆกันอย่างนี้ใช้การหาร หารด้วยจำนวนเท่าไหร่ มีกี่คนนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นหารด้วยห้า ก็จะรู้ว่าแต่ละคนได้ลูกอมเท่าไหร่ แต่ละคนได้ลูกอมเท่าไหร่ ออมสินก็จะได้ลูกอมเท่านั้น หลังจากนั้นออมสินเอามาแบ่งให้น้อง สามสิบ เม็ด ถูกไหมคะ ออมสินเอามาแบ่งให้น้อง สามสิบ เม็ด แสดงว่าลบออกไป สามสิบ เม็ด จะเหลือเท่ากับ สี่สิบ เม็ด ตามประโยคสุดท้ายที่เขาบอกพอดี โจทย์ข้อนี้มีความซับซ้อนนิดหน่อยตรงที่ไม่ได้ให้เลขห้ามา ให้จำนวนคนมาแทน นักเรียนจะต้องนับจำนวนคนมาว่ากี่คนถึงจะหารได้นะคะ อ่า ตัวอย่างถัดไป นักเรียนชั้นป สาม มีนักเรียน สองร้อยสิบ คน ชั้นป สี่ มีน้อยกว่าป สาม อยู่ ยี่สิบห้า คน ชั้นป สาม และชั้นป สี่ มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า คน ดังนั้นเอาชั้นป สาม มาบวกกับชั้นป สี่ จะได้เท่ากับนักเรียนทั้งหมด ทีนี้เรารู้นักเรียนอะไรบ้าง นักเรียนป สาม ป สาม มี สองร้อยสิบ คน บวก ป สี่ รู้หรือยังกี่คน ป สี่ มีน้อยกว่า ป สาม ดังนั้นจะต้องหา ป สี่ ก่อนด้วยการ ลบนั่นเอง เอาของน้อง ป สาม ลบ เขาบอกว่ามีน้อยกว่า ป สาม ยี่สิบห้า คน ก็ลบออกไป ยี่สิบห้า คน ก็จะรู้ว่า ป สี่ มีกี่คน หลังจากนั้นเอามารวมกับ ป สาม เท่ากับนักเรียนทั้งหมดคือ สามร้อยเก้าสิบห้า คนนั่นเอง ยากไหมลูก หนูต้องอ่านสถานการณ์ให้เข้าใจก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ร้านค้ามีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปด ฟอง นำมาบรรจุกล่อง กล่องละสี่ฟอง ขายไปกล่องละ สามสิบห้า บาท ร้านค้าขายไข่เค็มได้เงินทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท นักเรียนดูสิ่งที่เขากำหนดมาให้ค่ะ เขามีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปด ฟอง นักเรียนคิดสถานการณ์ตามนะ จินตนาการตาม มีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปด ฟอง เอามาใส่กล่อง บรรจุลงกล่อง กล่องละสี่ฟอง เราก็เอาไข่มาลงกล่องลงกล่อง แต่ละกล่องเนี่ยเท่ากัน ได้กี่กล่อง ต้องหาก่อนว่าได้กี่กล่อง แล้วค่อยเอาทุกกล่องไปขาย ขายกล่องละ สามสิบห้า บาท ถึงจะได้เงินมาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท โอเค เริ่มจากไข่ หนึ่งร้อยแปด ฟองก่อนนะคะ นำมาบรรจุลงกล่องกล่องละสี่กล่อง เอามาลงกล่อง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 กล่องละสี่สี่สี่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นใช้กระบวนการหารสี่ เมื่อเราบรรจุลงกล่องไปแล้ว หรือเราแบ่งลงกล่องไปแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าจำนวนกล่องมีเท่าไหร่ แล้วเอาเอาจำนวนกล่องทั้งหมดไปขายกล่องละ สามสิบห้า บาท เท่ากันเลย เท่ากันทุกกล่อง เพราะบอกว่าขายไปกล่องละ สามสิบห้า บาท ดังนั้น ดังนั้นขายไปกล่องละ สามสิบห้า บาท คูณ สามสิบห้า เท่ากับ ได้เงินทั้งหมด เก้าร้อย สี่สิบห้า บาท แบบนี้ค่ะ ต่อไป ตัวอย่างต่อไป เมื่อวานนี้พ่อขายฝรั่งได้เงิน สามพันสองร้อยสิบ บาท วันนี้ขายฝรั่งได้เงิน สามสิบสี่ กิโลกรัม ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เมื่อวานนี้พ่อขายฝรั่ง ได้มากกว่าวันนี้ หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบบาท หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่า อันนี้ค่อนโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างยากดูดีๆนะคะ เขาบอกว่าพ่อเมื่อวานขายฝรั่งได้เท่านี้ วันนี้ขายได้เท่านี้ เมื่อวานนี้พ่อขายฝรั่งได้มากกว่าวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท ดังนั้น แสดงว่าเขาอะกำลังจะบอกว่าเมื่อวานขายได้มากกว่า วันนี้ เขาบอกส่วนต่าง แสดงว่าเขาเอาเมื่อวานกับวันนี้มาลบกัน โอเคไหมคะ เขาเอาเนี่ยประโยคเนี้ย ขายได้มากกว่าวันนี้เนี่ยเขาเอามาลบกัน เขาถึงบอกได้ว่าเมื่อวานขายได้มากกว่าวันนี้เท่าไหร่ นั่นคือเอาเมื่อวานมาลบกับวันนี้ เมื่อวานพ่อขายได้เท่าไหร่ โจทย์บอกไหมคะ โจทย์บอก เมื่อวาน อ่ะครูเขียนให้ดู เมื่อวาน ลบกับวันนี้ ถึงบอกว่า เมื่อวาน เมื่อวานขาย ได้มากกว่า ขายได้มากกว่า วันนี้ อันนี้สถานการณ์ที่เขากำลังจะบอกนักเรียน โอเคไหม ทีนี้เมื่อวานน่ะ มีจำนวนเงินบอกมาหรือยัง ดูดีๆ เมื่อวานบอกมาแล้วว่า ขายได้ สามพันสองร้อยสิบ บาท ลบ วันนี้ วันนี้ขายได้หรือยัง วันนี้ขายได้แล้ว สามสิบสี่ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท ดังนั้น เราต้องหาก่อนว่าวันนี้ขายได้ทั้งหมดกี่บาท ดังนั้นเราก็ต้องคำนวณของวันนี้ก่อน ดังนั้นวันนี้จะใส่วงเล็บไว้ ขายได้ สามสิบสี่ กิโลกรัม กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท โอเคไหม เมื่อวานขายได้ สามพัน กว่า ลบด้วยราคาของวันนี้ จะเท่ากับเมื่อวานขายได้มากกว่าวันนี้ หรือความแตกต่างนั่นเองค่ะ ว่าต่างกันอยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ข้อนี้อาจจะทำให้นักเรียนงงได้นะ นักเรียนต้องอ่านแล้วก็คิดช้าๆ ไม่ต้องรีบค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อหนึ่ง ชาวสวนเก็บส้มโอได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม นำมาจัดใส่ลัง ลังละ ห้า กิโลกรัม ขายไป สองร้อย ลัง ชาวสวนเหลือส้ม สี่สิบ ลัง ชาวสวนเหลือส้ม สี่สิบ ลัง อ่ะ แต่ก่อนนั้นชาวสวนมีส้มเท่าไหร่ ย้อนกลับไปดู ชาวสวนมีส้ม หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เอามาจัดใส่ลัง ลังละห้ากิโลกรัม ดังนั้นเรามาหาก่อนว่าทั้งหมดได้กี่ลัง ทำไมมันเหลือสี่สิบลัง เรามาหาก่อนเลย ก่อนหน้านั้นมีเป็นกิโลแล้วเอามาจัดใส่ลังถูกไหมคะ ก็เริ่มจาก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม จัดใส่ลัง ลังละห้ากิโลกรัม เท่าๆกันทั้งหมดก็จะใช้การหาร โอเค หนึ่งพันสองร้อยหารห้าก็เท่ากับจำนวนลัง เท่ากับจำนวนลังที่จัดส้มลงไปได้ ขายไปสองร้อยลัง เหลือสี่สิบลัง ขายไปก็ลบออกไปเท่าไหร่คะ สองร้อยลัง เหลือเท่ากับ สี่สิบ ลัง นั่นเอง ค่อยๆคิดนะลูก ข้อสอง เมื่อกี้พ่อค้ามีส้ม ตอนนี้แม่ค้ามีเงาะ สี่สิบห้า กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่มอีก เก้าสิบ กิโลกรัม แม่ค้าขายเงาะ ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถ้าขายหมดแม่ค้าจะได้เงิน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นก่อนหน้าจะขายหมด แม่ค้ามีอะไร มีเงาะ สี่สิบห้า กิโลกรัม ซื้อเอาเข้ามาอีก เก้าสิบ กิโลกรัม ทีนี้พอซื้อกลับมาปุ๊บ แม่ค้าก็เอาเงาะทั้งหมดไปขาย โดยขายราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถึงจะรู้ว่าแม่ค้าได้เงินทั้งหมดกี่บาท ถูกไหมคะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเอาเงาะมาก่อน สี่สิบห้า กิโลกรัม ซื้อเข้ามาอีก ซื้อเข้ามาเป็นบวกค่ะ ซื้อเข้ามาอีก เก้าสิบ กิโลกรัม เราก็รวมแบบเงาะทั้งหมดของแม่ค้าก่อน รวมเงาะทั้งหมดของแม่ค้าก่อน คือ สี่สิบห้า กิโลกับ เก้าสิบ กิโล แล้วเอาไปขายกิโลละ ห้าสิบ ขายทั้งหมดเลยกิโลละ ห้าสิบ คูณด้วย ห้าสิบ เท่ากับจำนวนเงินที่แม่ค้าขายได้ คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่า ดังนั้นนะคะ เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการบวก การลบ และการคูณ การหาร สองขั้นตอนนี้สามารถเขียนแสดงได้ด้วยประโยคสัญลักษณ์ โดยใช้วงเล็บเพื่อระบุว่าจะต้องหาผลบวกลบคูณหารของจำนวนใดก่อน ดังนั้นในแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง สิบสามจุดสามจุดหนึ่ง และแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสามจุดสอง นักเรียนไม่ต้องคำนวณ นักเรียนพิจารณาว่าอะไรคูณบวกลบคูณหารเท่ากับเลขอะไร เขาให้เลขมาเลย นักเรียนไม่ต้องเขียนเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะ นักเรียนระบุคำตอบไปได้เลย โอเคไหมคะ โอเค แค่นี้วันนี้ค่ะ